เราพูดถึงสินค้าไปแล้วนะคะ ในสินค้าของเราเนี่ยเราก็ต้องมีจุดเด่น จุดจดจำจุดที่ทำให้ลูกค้าจำสินค้าเราได้นะคะ เหมือนเวลาที่เราใช้ สินค้าที่เราไปซื้อตามร้านใหญ่ๆนะคะ เวลาเราเห็นแป๊บหนึ่งเรา ก็รู้เลยว่าเนี่ยสินค้ายี่ห้อนี้นะฉันใช้ประจำอยู่ใช่ไหมคะ แต่พอเป็นสินค้าของเราเราจะสร้างการจดจำแบบนั้นได้ยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องมาทำให้ จดจำให้แตกต่างนะคะ เป็นที่สังเกตนะคะว่าเวลาลองนึกถึงงาน OTOP City นะคะ สินค้าชุมชนเนี่ยค่ะไปวางอยู่เหมือนกันไปหมดเลย ถ้าเรา เป็นคนใหม่เข้าไปที่เข้าไปเดินเนี่ย ก็จะไม่เห็นเลยว่าสินค้าเราอะแปลกแตกต่างจากแต่ละเจ้าแต่ละเจ้ายังไงนะคะ เลือกไม่ถูกเลย เพราะว่าดูหน้าตาเหมือนกันนะคะ สูตรเหมือนกัน วิธีพูดเหมือนกันนะคะ เจอมาหลายปีก็ยังอารมณ์นี้อยู่ ก็ยังมีความคล้ายๆกันอยู่ คล้ายๆกันอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ลายผ้าเนาะ ลายผ้าหรือวัสดุอะไรอย่างเงี้ยที่มันหยิบจับได้นะคะ มันก็จะเห็นความแตกต่างได้เองว่าตรงไหนเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอัตลักษณ์แต่ละท้องถิ่นมันไม่เหมือนกัน มันเป็นการบ่งบอกพื้นถิ่นตรงนั้นว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอเป็นสินค้าอื่นๆที่ทำจากการผลิตที่ไม่ใช่ มีอัตลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ยไม่ใช่ผ้าไทยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเนี่ยมัน ก็มีคล้ายๆกันในทุกๆกลุ่ม เช่น พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลูกผลไม้ก็จะปลูกผลไม้กินหลายจังหวัด ก็มีจำนวน OTOP นะจำนวนวิสาหกิจชุมชน ธุรกิจชุมชน ตรงนั้นเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับผลไม้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ออกมาหน้าตาเหมือนๆกันนะคะภาคเหนือมีกล้วย ก็มีกล้วยก็ทำกล้วยตากก็หน้าตาออกมาคล้ายกัน ก็ไม่รู้เลยว่าเจ้าไหน เจ้าไหนดี เจ้าไหนไม่ดี เจ้าไหนพิเศษกว่าเจ้าไหน ทำยังไงมันถึงจะ แตกต่างได้ ทำไงถึงลูกค้าถึงจะรับรู้นะคะ จะรับรู้แค่ว่าแพ็กเกจมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยหรอ มันก็อาจจะไม่ซาบซึ้ง รู้แต่ไม่ซาบซึ้ง ถามว่าคนซื้อรู้ไหม รู้ อ๋อ มันคนละแบรนด์กันนะคะ แต่ความซาบซึ้งที่ว่า โอ้โห เขาดีนะ เขามันมีคุณค่านะ จะบอกว่าคุณค่าเหรอ คุณค่าทางอาหาร ถ้าเป็นอาหารก็เป็นคุณค่าทางอาหารใช่ไหมคะ ถ้าเป็นของใช้ก็โหเนี่ยเขาระดับนั้นระดับนี้เลยนะ อันนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะ อย่างผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ใช้อยู่เนี่ย เขาก็บอกเลยนะ อันนี้เป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยนี้นี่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 นะคะ ซึ่งก็ได้การันตีมาแล้วว่ามันดียังไงอย่างเงี้ย เราก็จะจำได้ มันก็จะเป็นความแตกต่างที่ เราอยากได้เราอยากเห็นหรือแม้ในฐานะผู้ขายนะเมื่อตัวเองอยากได้ตัวเองอยากเห็นก็อยากจะเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่า ในฐานะของผู้ทำอ่ะเราก็ต้อง อาจจะไม่ได้มีงานวิจัยแบบนั้นนะคะแต่ก็ต้องมีเรื่องราวที่ทำให้เราแตกต่างจาก เจ้าข้างๆหรือในกลุ่มเดียวกันหรือในกลุ่มจังหวัดเดียวกันที่ผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะคะ อย่างแต่ละท้องถิ่นก็จะมี GI สินค้า GI ที่แตกต่างกันเนาะแต่ว่าหลายๆแห่งก็ต้อง แสดงตัวตนให้ได้ค่ะว่าเราเป็นแบบไหนนะคะนั้น จุดขายในสายตาของลูกค้าค่ะมันเป็นจุดขายที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราแยกแยะความแตกต่างของสินค้าได้ว่าสินค้าชิ้นนี้กับชิ้นนั้นมันไม่เหมือนกันยังไงทั้งที่หน้าตามันอาจจะใกล้เคียงกันนะคะการสร้างจุดยืนอันแรกเลยนะคะวิธีสร้างจุดยืนอันแรก พูดหลายๆอันเลือกอันเดียวนะคะหลายๆอันเนี่ยเลือกอันเดียวนั้น วิธีแรกเลยถ้าเราชอบแบบนี้เลือกแบบนี้เลยนะคะเหมือนเล่นเกมโชว์เลยนะ <laughs> นะก็คือถ้าเราเน้นประโยชน์ของผู้ซื้อนะเราเป็นแบรนด์ที่เน้นประโยชน์ของผู้ซื้อเราก็บอกเลยว่าผู้ซื้อเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้าที่เราผลิตบ้างเราก็อธิบายสรรหาความอธิบายประโยชน์ที่จะไม่แทบไม่ต้องสรรหาเพราะว่าถ้าเราทำสินค้าที่มีประโยชน์กับผู้ซื้อคำนึงถึงผู้ซื้อเป็นหลักแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ทำให้ ลูกค้าจดจำเราได้ในรูปแบบนี้อ๋ออันเนี้ยมันคุ้มซื้อแล้วโหดีอ่ะดีอ่ะใช้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้นานใช้ทน ใช้แล้วผิวสวยแล้วมันมีประโยชน์ใช่ไหมใช้แล้วแล้วแต่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะดูดีดูดีนะเสื้อผ้าก็โอ้โหพอดีกับร่างกายเลยเนี่ยดีไซน์แบบนี้ใส่ได้หลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นถ้าเราชอบแบบนี้เน้นประโยชน์กับผู้ซื้อก็เกาะวิธีการนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเน้นประโยชน์เน้นประโยชน์นะคะถ้ากลุ่มเราทำสินค้าแบบนี้แบรนด์เราหน้าตาแบบนี้มารวมกับการสร้างความแตกต่างเราก็จะแตกต่างกับคนอื่นในตลาดนะคะลองดูนะคะ วิธีที่2เนี่ยเน้นสินค้าถูกๆราคาถูกๆฉันทำอะไรก็ได้ฉันทำสินค้าราคาถูกให้คนจำได้ว่าฉันขายของราคาถูกนะคะไม่แปลกของถูกแล้วก็ดีพอสมควรก็มีมันไม่ใช่ของถูกแล้วต้องแย่ไปหมดนะคะอย่างเราเห็นร้าน20บาทใช่ไหมคะเวลาเราเห็นร้าน20บาทเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยของถูกแต่ว่าบางทีเราก็อยากได้เนาะเราก็ไม่ได้อยากเสียตังค์ซื้อแพงมากมายอะไรเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ประจำหรือว่าเราอาจจะใช้งาน ปัจจุบันทันด่วนซึ่งหาที่อื่นไม่ได้แล้วร้าน20บาทมีแน่นอนนะคะก็ฉวยเลยคว้าเลยใช้เลยก็เป็นสินค้าที่เราก็ใช้ได้แต่ว่าเขาเน้นว่าเขาถูกนะคะถูกกว่าคนอื่นเลยแตกต่างกับคนอื่นเลยนะคะ อันเนี้ยก็คือสิ่งที่เขาพยายาม present ออกมาว่าเป็นสินค้าราคาถูกนะคะถ้าเราชอบแบบนี้นะเราไม่ชอบขายสินค้าแพงนะคนทั้งกลุ่มเราแบบโอ้ทำสินค้าเรารู้สึกแพงรู้สึกว่าลูกค้าไม่ได้ประโยชน์ อะไรนะคะลูกค้าเนี่ยจ่ายตังค์น้อยได้อย่างเงี้ยมันคุ้มค่ากับเขาเราก็ทำแบบนี้นะคะใช้วิธีการนี้ ไปทำให้สินค้าเราเนี่ยมัน ราคาถูกแต่ก็ไม่ใช่หน้าตาแย่นะคะราคาถูกก็คือถูกกว่าในท้องตลาดที่เขาขายกันสมมติว่า เขาขายสินค้า ในตลาดเขาขายกัน30 บาทนะคะเราอาจจะขายสัก28บาทก็คือถูกกว่าถูกไหมคะมันไม่ใช่ถูกกว่าจนแบบโอ้โหเขาขาย30บาทเราต้องขาย15บาทถูกกว่าเยอะขนาดนั้นมันก็อาจจะเป็นของไม่ดีแล้วก็ได้นะคะนั้นก็ไม่ดีกับลูกค้าอันนี้ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าด้วยนะคะว่า เราถือสินค้าอะไรอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยถ้าถูกอะไรคือความถูกในใจของลูกค้าด้วยนะคะบางทีไอ้ความถูกมันอาจจะเรียกลูกค้ากลับมาซื้อที่นี่ถูกดีซื้อที่นี่ถูกดีซื้อที่นี่ถูกดีเงี้ยก็จะกลับมาหาเราเพราะว่าก็จะได้กลุ่มคนที่เขาชอบสินค้าราคาถูกนะคะ ต่อมาอีกเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเน้นความเป็นเอกลักษณ์นะคะ จะบอกว่าไงอะ เน้นที่แบบว่าให้ความสำคัญกับคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์เลยแหละถ้าเป็นของฉันเนี่ยก็จะต้องเป็นสินค้าที่มีคุณสมบัติอย่างนี้เท่านั้นอย่างนี้เท่านั้นอย่างนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะนั้นก็เป็นคุณสมบัติเลยที่เขาทำให้ดีแบบนั้นแล้วก็รักษาคุณภาพแล้วก็ยืนยงยืนยาวมานานๆก็ทำเงินเหมือนกันนะคะในสินค้า OTOP เนี่ยค่ะก็เคยเจอนะคะรายหนึ่งที่เขาทำพวกยานวดยาหม่องยานวดอย่างเงี้ยนะคะปกติพวกยาหม่องหน้าตาเหมือนยาหม่องขวดเท่าๆกันเนี่ยเราก็มักจะคิดถึง ความร้อนเนาะพอเราเห็นขวดยาหม่องเนี่ยความร้อนมันตามมาเลยนะแต่มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาทำยาหม่องได้ อะไรล่ะเย็นนะคะเย็นแล้วก็ พอทาเข้าไปนะไม่มียุงไม่มีมดแมลงตอมเลยเสมือนคนเนื้อหอมเลยอะ ดีมากเลยก็มดไม่ไต่อะไรไม่ตอมใดๆทั้งนั้นเวลาเราไป ลงพื้นที่อยู่ในสวนในป่าในอะไรก็ทาเนี่ยค่ะทาเข้าไปก็กลิ่นก็ไม่ได้แรงคนอื่นก็ไม่ได้ได้กลิ่นด้วยแต่ว่า ยุงมดแมลงก็ได้กลิ่นก็เหมือนกับป้องกันไปในตัวเราก็ไม่ถูกยุงกัดเลยนะคะไม่แพ้เลยไม่แพ้อะไรเลยก็ทาไป ทำให้เรารู้สึกว่าเขาผลิตยังไงเนาะดีจังเลยเราก็ซื้อซ้ำนะคะเพราะว่า เราก็ต้องเดินทางเวลาเราเดินทางบ่อยๆเราก็จะเจอ สภาพพื้นที่ที่มันไม่เหมือนกันฉะนั้นสิ่งที่เรากลัวก็คือโอ๊ยบางทีก็มีไข้เลือดออกเนาะโรคชิคุนกุนย่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็กลัวเดี๋ยวโดนอะไรอะยุงกัดตอนกลางวัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เคยเป็นอะไรเพราะว่าไอ้เจ้ายาขวดเล็กๆขวดเนี้ยมันมีคุณสมบัติพิเศษซึ่งมันเป็นความลับทางการค้าเขาก็ไม่บอกหรอกเขาก็บอกธรรมดาธรรมดาธรรมดาก็คือมีไพลมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั่วๆไปเขาก็บอกทั่วๆไปแต่เคล็ดลับเนี่ยเขาไม่บอกเราหรอกแต่ว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ซื้อทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งนะซื้อทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งแล้วสินค้าเขาถ้าเราซื้อตัวอื่นที่เขามีความชำนาญอย่างเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แบบเลิศเก่งกว่าทุกเจ้าที่เราเคยซื้อมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็ดูดเราไปดูดเราไปเราก็โหใฝ่ฝันเนาะอยากจะใช้ของรายนี้อยากจะใช้ของรายนี้เพราะว่าคุณสมบัติมันเด่นมากนะคะเด่นมากนะคะอย่าง มีบางเจ้าที่เป็นธุรกิจชุมชนที่ทำกระเป๋านะคะทำพวกจักสานกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่กระเป๋าของเขาอะทน นะทนหูเนี่ยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยแล้วก็เอาไปไหนก็วางตั้งเป็นทรงสวยไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เพี้ยนอย่างเงี้ยเวลาเราซื้อบ่อยๆเราซื้อชิ้นหนึ่งมาลอง ดีอะเราชอบอะ ทำให้เราไม่กังวลว่าสายมันจะไปพับไปโดนคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราเจอผู้คนหลายๆคนเราก็กลายเป็นเราชอบจังเลยนะคะแต่ว่าในบางเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ ในกระเป๋าจักสานอะไรอย่างงี้เหมือนกันในบางเจ้าเนี่ยถ้าเราแบบไม่ได้ละเมียดพอนะคะบางเจ้าเนี่ยจะมีมือจับที่แบบจับไปแล้วเจ็บมือนะคะมันบาดมือเลยมือนี่แบบว่าเป็นรอยเลยนะคะเป็นรอยมาในเวลาเรากำ หูจับกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยมันก็ทำให้อันนี้ก็ไม่ใช่จุดเด่นที่เป็นคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ละนะมันเป็นเอกลักษณ์แหละแต่มันเป็นเอกลักษณ์ที่ไปในทางลบที่ไม่ควรจะทำอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่คุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันต้องทำให้ได้โดยเฉพาะสินค้าพวก GI นะยิ่งทำให้ยิ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ยิ่งโดดเด่นยิ่งมีสูตรลับยิ่ง สามารถที่จะดึงคนตรึงคนเอาไว้ได้เลยนะคะเราจะอาจจะเห็นได้จากพวกหมอตระกูลเก่าๆเช่น พวก คนท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะที่เขาทำอะไรแล้วมันรักษาแล้วมันมีคุณสมบัติที่วิธีการทำก็ไม่เหมือนคนสมัยใหม่แต่ดีเชียวนะคะดีเลยมากดีมากๆเลยนะคะพวกเนี้ยก็น่าจะใช้ความเป็นเอกลักษณ์จูงให้คนมาหาเรานะคะเพราะเราแตกต่างจากคนอื่นนะสูตรเราก็ไม่เหมือนหน้าตาอาจจะเหมือนกันแต่สูตรเราไม่เหมือนไม่เหมือนนี่คือต้องไม่เหมือนจริงๆนะ ไม่ใช่ไม่เหมือนแค่ในความคิดเราแต่พอไปใช้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ มีอยู่เล่าให้ฟังในเรื่องของความแตกต่างนะคะทำแล้วมันต้องแตกต่างนะคะก็เคยไปเดินในงาน OTOP City นะคะเมื่อหลายปีมาแล้วก็ไปเจอ ครีมทาเท้านะคะที่มาจาก กล้วยหอมทำจากเปลือกกล้วยหอมนะคะก็ดีดีก็เจอเจ้าที่1เจ้าที่2เจ้าที่3เจ้าที่4เจ้าที่5นะคะเราก็พยายามคุยกับเขาว่าเอ้ยมันทำยังไงอ่ะมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเราก็ เลยลองซื้อเจ้าแรกๆซื้อมาใช้แล้วมันก็ดีแต่เดี๋ยวงานมันก็จะหมดเนาะเราก็ต้องรีบกลับไปซื้อทีนี้กลับไปซื้อเนี่ยก็จำไม่ได้เนาะว่าซื้อมาจากตรงไหนใช่ไหมคะก็พยายามถามแต่กลายเป็นว่า ทุกคนเนี่ยอธิบายสินค้าเหมือนกันหมดพยายามจะอธิบายให้ตัวเองมีคุณสมบัติอันแตกต่างแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีความแตกต่างกันพูดยังไงมันก็ไม่แตกต่างกันใช้ยังไงมันก็ไม่แตกต่างกันก็ไปซื้อของคนอื่นมา ก็ไม่แตกต่างกันนะคะ กลายเป็นว่าเขาอยากจะเน้นคุณสมบัติพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์กลับกลายเป็นไม่มีเอกลักษณ์เพราะว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจในตัวสินค้าจริงๆนะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกันทุกเจ้าอย่างเคยที่ไปซื้อของนะคะเขาก็บอกว่า เขามีคุณสมบัติมีเอกลักษณ์เนาะเป็นพวก ครีมทาเท้านะคะเป็นพวกครีมทาเท้าตระกูลครีมทาเท้าเจอเจ้าหนึ่งเขาก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยสินค้าของเขาเนาะเขามีสูตรเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนะมันเป็นเอกลักษณ์เราก็เชื่อเนาะเชื่อก็ซื้อมานะคะพอไปงานแสดงสินค้าโอ้โฮกลายเป็นว่ามีเป็นร้อยเจ้าเลยตอนแรกเราคิดว่าเขาอะมีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์เจ้าเดียวเลยนะคนอื่นไม่มีเขาบอกคนอื่นก็ทำไม่ได้เลยนะพอมาจริงๆโอ้โฮมีเป็นร้อยเจ้าเลยกลายเป็นว่าตรงนั้นไม่ใช่เอกลักษณ์แล้วนะคะฉะนั้นเราต้องดูนะคะไม่ใช่แบบว่า ทู่ซี้ทำเราก็แดกดันเพื่อที่จะบอกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นหนึ่งเดียวแต่จริงๆไม่ต้องแย่งความเป็นหนึ่งเดียวนะคะเพราะว่าเรามีคุณค่ามีความเก่งนะคะองค์กรเรามีความเก่งในเรื่องอื่นตั้งเยอะนะคะไม่ต้องพยายามทำตรงนั้นถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็ไปใช้เรื่องอื่นนะคะเราอาจจะเก่งเรื่องอื่นก็ได้ก็ไม่ต้องใช้ด้วยวิธีนี้นะคะทีนี้ การสร้างจุดยืนนะคะในแบบสุดท้ายการสร้างจุดยืนในแบบสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นการเน้นความหรูหรานะคะเน้นความหรูหราหรือการเน้นการดูแลเป็นพิเศษผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่กว่าจะได้มาเป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหมันมีความยากมันมีขั้นตอนมันมีการคัดสรรหรือบางอย่างมันมีฤดูกาลนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องว่าถ้าไม่ใช่ฤดูนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีผลิตภัณฑ์ตรงนี้ออกมานะคะแล้วก็ เวลามันออกมาเนี่ยมันต้อง ต้องเก็บยังไงต้องทำยังไงกว่าจะรักษากว่าจะมาถึงได้ถึงเราเนี่ยนะคะมันมีการดูแลเป็นพิเศษบางทีความหรูหราอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันหรูหรานะคะไม่ใช่แบบเพชรนิลจินดาทองอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันมีความยากในการดูแลนะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่า ในบรรดาสินค้าทั้งหลายเนี่ยความหรูหราเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเคยเจอเจ้าหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาอะเป็น เขาเรียกอะไรไม่พ้นยานวดเลยนะ <chuckles> เป็นยาหม่องนะคะเป็นยาหม่องน้ำนะคะเป็นทั้งไม่น้ำมีน้ำและไม่มีน้ำนะคะเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นยาสำหรับรักษาเส้นนะคะรักษาเส้นอย่างเดียวเลยมีทั้งน้ำมีขวดใหญ่ขวดเล็กด้วยนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก็สวยนะทำเลือกขวดแปลกเลยเลือกขวดเหมือนขวดน้ำหอมเลยออกมาสวยนะคะแล้วก็เวลาซื้อสินค้าของเจ้าเนี้ยเขาก็จะเอาสินค้าเขาแล้วก็ใส่ในถุงผ้าซึ่งถุงผ้าเนี่ยก็ปักชื่อเขานะคะแล้วก็มี ตัวรูดที่เป็นสีทองนะคะก่อนที่จะ ส่งมอบให้เรานะคะก็หรูหราไปอีกแบบนะคะอันนี้ก็ขายความหรูหราได้นะคะนั้นสินค้าอีกเจ้าหนึ่งที่เคยเจอก็คือเป็นสินค้าที่ เป็นครีมหมักผมนะคะเป็นครีมหมักผมสมุนไพรเนี่ยเป็นผงสมุนไพรแล้วก็เอาไปเทน้ำกวนๆนะคะแล้วก็ หมักผมไว้นานๆนะคะเวลาซื้อสินค้าจากเจ้าเนี้ยแทนที่เขาจะใส่ถุงธรรมดาให้เราเราก็ซื้อกล่อง2กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ซื้อเยอะแยะแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ถุงผ้าธรรมดานะคะเขาใช้ถุงที่เป็นย่ามที่แบบเราสะพายไปได้เลยในงานแล้วก็ใส่อย่างอื่นเติมเข้าไปได้ด้วยเขาก็ไม่หวงถุงผ้าเลยนะเขาบอกว่าถุงผ้าของเขาอะมันไม่ใช่ถุงผ้าที่แบบเป็นสายธรรมดาแต่มันเป็นถุงย่ามที่แบบขนาดกำลังดีน่ารักพอกับที่ใส่ผลิตภัณฑ์ของเขา 2-3 ชิ้นหรืออาจจะถ้ามันเป็นชิ้นเล็กก็อาจจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะอันเนี้ยมันก็คือถือว่าเป็นความหรูหราในธุรกิจชุมชนแล้วนะคะมันไม่ใช่หรู Luxury แล้วก็ต้องไปโอ้โฮมีห้างร้านเหมือนหลุยส์วิตตองมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันเป็นความเรียบหรูหรา ในภาวะหนึ่งนะคะที่คนระดับหนึ่งก็ใช้ได้ฉะนั้นความหรูหราของคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ ถ้าคนที่ สามารถเดินเข้าหลุยส์วิตตองถ้าเขามันเห็นอย่างงี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันมีความหรูหราสำหรับเขาด้วยก็ได้ถูกไหมคะงั้นก็คนก็ชอบก็ใช้ก็ซื้อสินค้าเราบางทีซื้อสินค้าเพราะอยากได้ถุงย่ามด้วยซ้ำไปนะคะอย่างงี้เป็นต้นเนี่ยคือความหรูหราที่เราสามารถเลือกจุดยืนของเราด้วยความหรูหราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของมูลค่าเมื่อเรามีจุดเด่นแล้วนะคะมีจุดเด่นแล้วคนสมัยนี้ก็ ต้องซื้อของให้มันคุ้มใช่ไหมคะซื้อสินค้ามาถ้าซื้อมาไม่ได้ใช้ซื้อมาไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วเสียหายซื้อมาแล้วทิ้งนะคะเราก็เป็นคนที่เสียดายเงินเนาะทุกคนเสียดายเงินทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะยากดีมีจนยิ่งจนยิ่งเสียดายใช่ไหมคะว่าของมันไม่ดียิ่งรวยก็ไม่ได้หมายความว่าช่างมันฉันไม่แคร์ไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมฉันไม่สนใจหรอกเดี๋ยวฉันก็ซื้อใหม่แต่ซื้อแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยมัน ก็ ไม่ใช่ของดีนะคะก็ไม่ใช่ของดีหรือซื้อมาอายุสั้นเกินไปมันก็ไม่ใช่ของดีถูกไหมคะดังนั้นเราก็ต้องหันมามองเรื่องการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์นะคะเวลาสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์เนี่ยคนเนี่ยมัน มีความรู้สึกกับ2เรื่องนะคะคนทั่วๆไปเนี่ยค่ะก็จะมีความรู้สึกอยู่กับ2เรื่องก็คือ เวลาซื้อสินค้ามาแล้วชอบนะคะแล้วใช้แล้วดีก็จะบอกว่ามันคุ้มจังเลยมันไม่แพงพูดถึงเรื่องเงินละใช่ไหมคะพูดถึงเรื่องเงินเรื่องที่1แต่อันที่2ที่เขาบอกว่ามันคุ้มจังเลยอันนั้นน่ะคือคุณค่านะคะฉะนั้นคุณค่ามันก็การสร้างมูลค่ามันก็คือ เป็นการทำเงินนะคะเป็นการทำเงินชนิดหนึ่งหลายคนบอกว่าการสร้างมูลค่าให้กับสินค้าต้องทำให้สินค้ามันแพงมันถึงจะมีมูลค่าเขามองมุมที่สร้างมูลค่าแล้วเป็นเงินใช่ไหมคะแต่ไม่ได้มองเรื่องความคุ้มค่าฉะนั้นมันต้องไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าไม่งั้นเจ้าตัวเงินเนี่ยจะเป็นแพะรับบาปเพราะว่าเวลาเราซื้ออะไรแล้วมันไม่คุ้มเราก็จะบอกว่ามันแพง ถูกไหมคะเราก็บอกว่ามันแพงมันแพงนะซื้ออันนี้ไม่ดีเลยมันแพงเธออย่าไปซื้อนะเจ้าเนี้ยมันแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วคำว่าแพงเนี่ยมันอาจจะราคาไม่ได้สูงเลยนะคะแต่ว่าแพงคำว่าแพงตรงนั้นกลายเป็นเอาราคามาเป็นแพะรับบาปให้กับสินค้าของเราแต่จริงๆแล้วคือใช้ไม่คุ้มไงนะคะเมื่อเราใช้สินค้าไม่คุ้มนะคะซื้อมาแล้วไม่คุ้มซื้อของมาแล้วกินไม่อิ่มนะคะซื้อเสื้อผ้ามาแล้วมันคับมันฟิตบางส่วนมันไปฟิตบางส่วนบางส่วนโอ้โหไม่สวยเลยมีรอยยับเป็นตะเข็บไม่ดีต้องเอามาสอยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือซื้อของมาอุ๊ยผ้าซักแล้วยิ่งซักยิ่งหดยิ่งซักยิ่งหดเอ๊ะทำไมนะอ๋อเราเอาเข้าไป อบในตู้อบพอมันร้อนปุ๊บมันเลยหดลงมาใส่ไม่ได้ใส่ครั้งเดียวมันก็สร้างความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงจ่ายเงินไปเยอะแล้วเราไม่ได้ของที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะฉะนั้น การสร้างมูลค่าให้กับสินค้าค่ะทุกๆตัวไม่ว่าคุณจะ ทำให้สินค้าเนี่ยมันอยู่ในความแตกต่างอย่างไหนนะคะอย่างไหนไม่ว่าจะเป็นแบบราคาถูกไม่ว่าจะเป็นแบบมีสูตรลับไม่ว่าจะเป็นแบบ Luxury นะคะไม่ว่าจะเป็นให้ผลประโยชน์นะคะยังไงก็ตามทุกอันเนี่ยมันมี2อันก็คือมีเรื่องเงินกับความคุ้มนะคะถ้าเขารู้สึกดีดีหมายถึงมันมีสุนทรีอยู่ในนั้นนะดีกับมันมีความรู้สึกดีกับมันเขาก็จะกลับมาอีกกลับมาอีกกลับมาอีกไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะคะนั่นก็หมายถึงว่า ประเด็นในการสร้างมูลค่าของเราเนี่ยมันก็มีหลายอย่างทีเดียวนะคะเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เช่นเรื่องการปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ให้มันเหมาะกับวิถีปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะการยืดอายุการใช้งานอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าการเล่าเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นประวัติเรานำเสนอผู้ออกแบบนะคะขายศิลปินนะหรือพูดถึงกระบวนการผลิตหรือพูดถึงบรรจุภัณฑ์ให้รู้สึกว่ามันคุ้มมันคุ้มมันคุ้มนะคะจ่ายเงินกับเราสิมันคุ้มค่าจ่ายเงินกับเราสิมันคุ้มค่าอย่าไปตีความว่าราคาที่เขาบ่นว่าแพงเนี่ยมันคือเงินที่จ่ายไปมากแต่จริงๆแล้วมันคือความไม่คุ้มด้วยความรู้สึกนึกคิดของคนว่าฉันใช้ไม่คุ้มมันก็เลยแพงนะคะอย่าไปหลงประเด็นในพวกนี้นะคะฉะนั้นเวลาเราเล่าเรื่องตรงนี้นะคะ การสร้างคุณค่าของเราเนี่ยเราอาจจะมีการเชื่อมโยงนะต้องเชื่อมโยงนะมันก็เชื่อมโยงได้2อย่างก็คือเชื่อมโยงสินค้ากับผู้ขายนะคะว่ามันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่างในกิจการยังไงกับเชื่อมโยงกับลูกค้าฉะนั้นสินค้าเรามีความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงมันเป็นมายังไงในอดีตเรื่องพวกนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆในการเล่าเรื่องที่เป็นเรื่องของตัวเองที่ไม่ใช่ที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็มันมีคุณค่าแบบนั้นจริงๆมีคนพูดอย่างนั้นจริงๆนะคะฉะนั้นเมื่อมีคนพูดอย่างนี้จริงๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ การที่มีลูกค้าขาประจำเงินเข้ากระเป๋ายาวนานเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวไม่งั้นเขาคงไม่ทำกันเยอะๆเนาะนะคะก็ฝากไว้สำหรับ เรื่องราวพวกนี้นะคะ